สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูพริกของเราสิคะ เริ่มมีดอกแล้วนะ แต่เราอยากให้เขาแข็งแรงแล้วติดดอกมากขึ้น แล้ววันนี้เราก็ได้สูตรมาค่ะเพื่อนๆเร่งดอกของน้องพริกทำง่ายแล้วก็ประหยัดค่ะเพื่อนๆ
สูตร
จริงๆแล้วก็มีหลายสูตรนะคะ แต่วัตถุดิบสูตรนี้หาง่ายค่ะ แล้วเราลองใช้ดูแล้วก็ได้ผลนะคะเพื่อนๆ
ไป
เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยคือผงชูรสค่ะ
อย่าง
ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
คะ
อันดับแรกก็เปิดฝาเครื่องดื่มชูกำลังออกก่อนนะคะ อื้อหือกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เทเครื่องดื่มชูกำลังครึ่งฝาค่ะ ตามด้วยผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ
เพื่อให้
ผงชูรสละลายเร็วเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะก็โคเลโคเลค่ะ
ก็
แป๊บเดียวละลายเลยเห็นไหม เตรียมน้ำมาหนึ่งลิตรค่ะ เทผงชูรสและเครื่องดื่มชูกำลังลงไปค่ะ เขย่าให้เข้ากันแล้วเราก็เอาไปพ่นกับต้นพริกเราได้เลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถใช้ได้อาทิตย์ละครั้งค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ แล้วสูตรนี้ก็ยังสามารถใช้กับผักที่เราปลูกได้ด้วยค่ะประหยัดและปลอดภัยลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ